สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com คุณจ๊อบมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับรุ่นพี่ที่รู้จักกัน ที่มักจะไปเก็บเอาอะไหล่ชิ้นส่วนของรถที่ไม่มีเจ้าของครับแล้วแอบนำมาขาย จนได้เจอดีครับคุณจ๊อบมาพร้อมกับเรื่องซากรถ เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่6นะครับเดี๋ยวรอเจ๊หวีติดต่อไปที่สายของคุณจ๊อบสักครู่หนึ่งฮะสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทั้ง 37,691 ท่านด้วยครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ เอาละครับตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณจ๊อบได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับคุณจ๊อบ
สวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีทีมงานสวัสดีผู้ฟังครับผม
คุณจ๊อบล้อแม็กยางซิ่ง
ครับผม
<laughs> สบายดีนะ
เจ้าเก่า สวัสดีครับพี่
ที่บ้านฝนตกไหมครับ
ยังตกอยู่เลยครับ
ยังตกอยู่เลยนะ
ครับผม
น่าจะเหมาะบรรยากาศเหมาะกับการเล่าเรื่องนี้เลยคุณจ๊อบ
เหมาะด้วยพี่เพราะเล่าริมระเบียง เพราะว่า ในห้องไม่ได้เมื่อกี้เจวีบอกว่าเสียงมันก้อง
อ๋อ
ผมก็เลยก็ต้องเดินขยับออกมาตรงระเบียง
เฮ้ยแต่ดูด้วยนะถ้าฝนตกหนักมากๆอ่ะอันตรายนะ
อ๋อระเบียงไม่โดนฝนพี่แจ็ค
ไม่เดี๋ยวฟ้ามันจะลง
ไม่มีฟ้าพี่ตรงนี้เงียบ
คุยโทรศัพท์อ๋อโอเคโอเคดูดีๆนะดูดีๆนะเอาอะไรกันมันไม่ได้นะ
ตรงนี้เงียบ ไม่ได้สาบานอะไรพี่ไม่กลัว
ไม่ใช่คุยโทรศัพท์ไอ้ตรงโล่งๆฝนตกๆมันอันตราย
ล้อเล่นพี่
โอเคโอเคคุณจ๊อบเรื่องนี้เนี่ยเป็น
ครับผม
รุ่นพี่ที่รู้จักกันเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
ครับผม
นะครับเรื่องของ ซากรถคือพี่คนเนี้ยเขาไปเอาพวก อะไหล่ชิ้นส่วนเอามาขาย
ใช่พี่
เล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
คือจริงๆเรื่องนี้ผมต้องขอเตือนก่อนนะว่า มัน ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างอ่ะ
อ่าอ่า
คือมันเป็นการที่เขาแบบว่าเหมือนไปเจอซากรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป
ครับ
แงะแกะแกะอะไรอย่างเงี้ยพี่ชิ้นส่วนบางชิ้นอะไรเงี้ยที่เราสามารถแกะได้
อืม อืม เดี๋ยวนะไปแอบแกะมาอย่างนี้เหรอ
จากรถ ประมาณนั้นพี่แต่คือมันจะเป็นแบบ
โอ้โห
ก็อย่างตามชื่อเรื่องเลยพี่คือซากรถอะคือเหมือนเขาจอดทิ้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบที่ว่างๆไม่ได้มีใครสนใจอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็
อ่าอ่า อ่า อ่า
คือขอเริ่มต้นเลยแล้วกันก็คือ
ครับ
ผมอาจจะเจอพี่คนเนี้ยบ้างเป็นบางครั้ง
ครับ
ในสายงานหนึ่งอะไรเงี้ยแต่คือแกก็รู้แหละว่าผมอะก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องล้อแม็ก
อืม ครับ
เกี่ยวกับเรื่องอะไหล่รถ
ครับ
ทีนี้แกก็เลยถามว่า แบบว่าไปแกะอะไรรถอะไรเงี้ยแกะเองบ้างไหมอะไรอย่างนี้บอกอ๋อบางครั้งก็คือถ้าเราสมมติมีลูกค้าสั่งแล้วทางร้านเนี่ยเขาไม่สะดวกแกะเราก็ต้องแกะเอง
อืม ครับ
เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ สมัยช่วงหนึ่งอ่ะ ที่แกยังวัยรุ่นอยู่ แกก็เคยห้าวแบบเนี้ย
อืม
ไปแกะอะไรพวกเนี้ยมาขายแต่คือมันเป็นแบบว่าแกไม่ได้ไปซื้อมาขายไง
ครับ
แกคือเหมือนถ้าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือไปรักเขาอ่ะ
อืม
ทีนี้จุดเริ่มต้นเลยก็คืออย่างนี้พี่ ตอนนั้นอ่ะย้อนกลับไปน่าจะประมาณ20กว่าปีที่แล้วซึ่งไอ้พวกกล้องวงจรปิดอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้มีเยอะแยะ
ครับ อืม
ก็คือสมัยนั้นก็คือยังเป็นโทรศัพท์แบบตู้สาธารณะอยู่ จุดเริ่มต้นของแกเลยก็คือแกไปกับเพื่อน
ครับ
แล้วก็เพื่อนแกเนี่ยโทรหาแฟนก็คือตู้โทรศัพท์สาธารณะ
อืม
แล้วมันมีซากรถอยู่คันนึงอะจอดอยู่ ด้วยความที่ว่าแกก็ต้องรอเพื่อนแกก็เลยเดินไปเล่นๆนะพี่แล้วก็มันมีโลโก้มันมีตาอะไรของมันอยู่เขาก็เดินไปเอามือไปแกะแกะปรากฏมันหลุด
อา อาอา
แกก็เอ้ามันหลุดง่ายดีเหมือนกันเว้ยแกก็เดินเดินไปเล่นๆทีนี้ไปมาก็คือเอารอบคันเลย
ครับ
แล้วผลปรากฏว่า แกก็เอากลับมาบ้านแกก็บอกว่าเอ้ยมันสวยดี
อา
มาถึงแกก็เอามานั่งล้างๆอะไรเงี้ยหน้าบ้านแล้วมีรุ่นพี่อีกคนนึงอ่ะแกมาเห็นบอกว่าเฮ้ย ไอ้ตาอันเนี้ยมันขายได้นะเว้ย
ครับ
มันมีคนซื้ออยู่นะอะไรเงี้ยเหมือนแบบมีคนหา
อา อา
แกก็เลยไปพาลูกค้ามาดูปรากฏว่า พี่เขาขายได้
อา
แต่ผมขอแทนชื่อพี่คนนี้ว่าพี่โบ๊ท
ครับ
หาเป็นนามสมมติพี่โบ๊ทแกก็เลยบอกว่าเอ้ามันขายได้เว้ย
อืม
ทีนี้พอมันขายได้เนี่ย แกก็คือเหมือนเริ่มแล้ว
ครับ
พอเวลาบางทีไปกับเพื่อนแกอะไรเงี้ยเริ่มเห็นอะไรเงี้ยแกก็จะมีแบบแกะๆบ้างคือแรกๆก็คือจะเป็นรอบนอกพอหลังๆมาบางทีแกก็ซนนะพี่เอามือไปลองเปิดประตูดูถ้าไม่ได้ล็อกแกก็ดูของในรถด้วย
อืม ครับ อา
แต่แกบอกว่า แต่ข้าไม่ได้จะว่าเป็นรถทุกคันนะ
ๆอา
คือส่วนใหญ่ที่เปิดก็คือจะเป็นรถที่แบบดูสภาพแล้วเหมือนจอดทิ้งนานแล้วอะ
ครับ
ยางแบนบ้างอะไรบ้างคือจอดทิ้งแล้วแถวนั้นไม่มีบ้านคนอะไรเงี้ยแกถึงจะทำอย่างนั้น
อา อา
ทีนี้แกก็บอกว่าทำมาสักพักหนึ่ง คือผมก็ไม่รู้แหละว่ากี่คันอ่ะ
ครับ
แกบอกว่าทำมาสักพักหนึ่งมันเริ่มมีคนมาถาม
อา
คือคนที่เคยได้ของจากแกไปนั่นแหละถามว่าไอ้ของพวกนี้เอาไปเอามาจากไหน
เออ
แกก็บอกว่าอ๋อพอดีไปซื้อมาครับไปเจอแบบซากรถอะไรเงี้ยแล้วไปขอซื้อเขามาเขาบอกว่าเอาเหรอ เนี่ย ตอนเอาของไปเนี่ยมันมีเรื่องแปลก
ครับ
ๆก็คือแกบอกว่า ลูกค้าเนี่ยบอกว่า มันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนหน้าบ้าน
อา
ไม่ใช่แค่รู้สึกหรอกพี่คือเขาบอกว่าแง้มผ้าม่านเจอแล้วเห็นมีคนมายืนอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ใครก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีก็ เหมือนเฟดหายไปอ่ะพี่แจ๊คเข้าใจคำว่าเฟดใช่ไหมคือแบบ
อืม อืมอืม
ค่อยๆเลือนหายไป
ครับ
แกก็บอกว่าไม่ใช่คนแน่ๆ แกก็เลยแบบมาถามว่าไอ้ของพวกนี้เอามาจากไหน
อืม
อ่ะแกก็เริ่มคิดแล้วแต่แกก็บอกคงไม่มีอะไรหรอกคงไม่น่าเกี่ยวของแกน่าจะเป็นอย่างอื่น
ครับ
ทีนี้จุดเริ่มต้นของเคสที่แกเจอเลยเนี่ยก็คือ มันมีเคสหนึ่งเนี่ย
อืม
เพื่อนแกเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยรถคันนี้มันเป็นรถเก่าไอ้พี่มันเป็นรถคลาสสิกอะ
ครับ
แล้วมันมีพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้อยู่แล้วก็คือเหมือนเจ้าของเขาจอดทิ้งไว้ ประมาณ 2-3 คัน
อืม
และคือดูแล้วว่าจอดทิ้งไว้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 7-8 ปีแล้วไม่มีใครสนใจและตรงนั้นคือไม่มีคนพลุกพล่าน
ครับ
ประกอบกับเป็นกลางคืนด้วยอ่ะก็เลยชวนกันไปดู ทีนี้แกก็ไปดูมันเป็นรถ3คันนะพี่ที่แกเล่าให้ฟังคือเป็นรถเก่า3คันจอดเรียงกันอยู่
อืม
เป็นเหมือนริมในซอยอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม
ก็มีหญ้ามีอะไรขึ้นบ้างปกติ แกก็ไปดูแล้วตอนเย็นโอเคตรงนั้นคนไม่พลุกพล่าน
ครับ
มันจะอยู่ในเขตที่แบบ ชานเมืองแล้วก็ เป็นเหมือนในซอยนั้นจะเป็นพวกโรงงานนะพี่
ครับ
ที่แบบว่าคนเขาจะไม่ค่อยผ่านกันเท่าไหร่อ่ะแกก็บอกว่ามันก็โอเคแหละ พอตกกลางคืนปุ๊บแกก็ไปกับเพื่อนแก2คนย้อนกลับไปอีกทีนึงแล้วก็
อืม
ค่อยๆแบบดูอันไหนถอดได้ก็ถอดอันไหนแกะได้ก็แกะประตูรถก็ไม่ได้ล็อกด้วยคือแต่คำว่าไม่ได้ล็อกของแกคือแกบอกว่ากุญแจมันโดนงัดหมดละ
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เปิดเข้าไปปรากฏว่าของข้างในก็ยังอยู่ครบพี่แกบอกว่ามีแว่นตรงมีแว่นตาอะไรแกก็
ครับ
ด้วยความที่ว่าตอนนั้นคือแกก็คือคะนองอ่ะแกก็หยิบมา
อืม
เอามาคันแรกผ่านไปคันที่2ผ่านไปทีนี้มาคันที่3พี่
ครับ
คันที่3แกก็บอกว่ากำลังแกะอยู่ ในรถเนี่ยก็คือตรงนั้นมันมีไฟถนนพี่แกบอกว่ามันเป็นเหมือนไฟส่องถนนอ่ะ
อ๋อ
แกเห็นว่าในรถมันมีคน
อ่า
แต่เพื่อนแกน่ะแกเห็นว่าเพื่อนแกอยู่คันแรกอยู่เลย
อ่าอ่า
แบบเดินเล่นอยู่แถวคันแรกแต่ว่ามีคนอยู่ในรถคันที่3แกก็เห็นเป็นหัวคน
อืม
เห็นหน้าคน
อืม
แกก็เลยเปิดประตูไปดูว่าใครปรากฏว่าไม่มีคนพี่แจ็ค
ครับ
ในรถก็คือโล่งๆเลยไม่มีคนไม่มีของอะไรตรงนั้นก็คือเป็นกระจก ใสๆแกก็ปิดประตูเสร็จแกก็มาแกะโลโก้ข้างท้ายต่อ
อืม ครับ
แล้วทีนี้แกบอกว่าทีนี้เห็นเป็นหน้าคนเลยพี่เอามือป้องกระจก
อืม
แล้วมองแก
อืม
เป็นลุง แบบมีอายุและห
คัรับ
วล้าน แล้วแกก็แบบว่า ไปเปิดประตูอีกทีหนึ่งก็ไม่เจอใครอีก
อืมอืม
แกก็เริ่มใจเสียแล้วแต่แกก็คือ ก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้อะไรเท่าไหร่พี่แจ็คก็คือก็ยังทำต่อทีนี้ ไอ้ตาคนเนี้ย เขาเหมือนชะโงกออกมาจาก
อา
ประตูอ่ะพี่แจ็คน่าจะนึกออกเวลาแบบเราไขกระจกปุ๊บเราก็ชะโงกตัวมาถามเฮ้ยไอ้หนุ่มทำอะไรอ่ะ
ครับ อา
อะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อไม่ได้ทำไรลุงอะไรเงี้ยก็คือแบบสะบัดไปบอกว่าเอ้ยไม่ได้ทำไรครับลุง แต่เขาก็นึกได้เอ้า ใคร แล้วเลยพอมองอีกทีคือไม่เห็นแล้วพี่
ครับ
ก็เลยเดินไปดูตรงที่ลุงแกชะโงกมาปรากฏว่าตรงนั้นน่ะกระจกก็ไม่ได้เปิด
อืมอืม
แต่คือแกเอียงตัวออกมา แต่ทางพี่โบ๊ทก็ยังไม่หยุดนะพี่
อืม
ยังเอาต่อก็คือเสร็จปุ๊บอ่ะแกก็ได้ของเสร็จแกก็อ่ะกลับบ้านกับเพื่อน
ครับ ครับ
พอทีนี้จะเรียกเพื่อน เพิ่งสังเกตพี่แจ็ค เพื่อนไม่อยู่แล้ว
อืม
คือเพิ่งมาสังเกตได้ว่าเพื่อนแกไม่อยู่แล้วนะ
ครับ
ไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้แต่ว่า ทิ้งรถ จักรยานยนต์ไว้ก็คือทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้อะ
อืม
แกก็งงเอ้าไปไหนแกก็เลยเดินหาเพื่อนแก
ครับ
คือสุดท้ายเนี่ยเดินหาไม่เจอแกก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนออกไปทางซอยไปดูปรากฏว่าเพื่อนแกวิ่งออกมาไปโผล่อยู่ปากซอยวิ่งไปเป็นกิโลพี่แ
อืม ครับครับ
กก็เลยถามเพื่อนแกบอกเฮ้ยมึงจะวิ่งมาทำไมมึงเอามอเตอร์ไซค์มาแบบแล้วมึงเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนแกก็คือแบบว่ายืนหอบเลย บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้เดี๋ยวมึงออกมาแล้วใช่ไหมอ่ะพากูซ้อนเข้าไปหน่อยไปเอามอเตอร์ไซค์หน่อยไปเป็นเพื่อนหน่อย
อืม อืมอืม ครับ
บอกเอาแล้วมึงวิ่งมาทำไมมอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่ แล้วแต่ออกมาทำไมไม่บอกกันอะไรอย่างเงี้ยแกก็แบบด่าเพื่อนแกบอกนะไป เอาเข้าไปเอารถก่อนคืออารมณ์คนประมาณแบบสติหลุดอะพี่แป๊บหนึ่ง
ครับ
แกก็พานั่งซ้อนท้ายกลับเข้าไปที่ตรงรถนั่นแหละไปเอามอเตอร์ไซค์กลับออกมา
อืมอืม
มาถึงปุ๊บแกก็ขี่กันกลับบ้าน ไปถึงปุ๊บส่งเพื่อนแกก่อนจนไปถึงบ้านเพื่อนแกก่อนมาถึงบ้าน
ครับ
พี่โบ๊ท แกก็ถามเพื่อนแกตรงหน้าบ้านว่า มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ทำไมถึงวิ่ง
อืม
วิ่งไปตอนไหนวิ่งไปยังไงแล้วทำไมถึงไม่เห็น
ครับ
แล้วคือวิ่งทำไม เพื่อนแกก็เลยบอกว่า กูอะ เห็น ผู้ชายคนหนึ่งอะ
อืม
ชะโงกตัวออกมาจากกระจกรถ
อืม
มองมึงแล้วอยู่ดีเขาก็หมุนหัวมามองกู
อืม
พี่แจ็คนึกคำว่าหมุนหัวออกใช่ไหม
ครับหมุนหมุนหมุนครับ
ก็คือเหมือนแบบชะโงกเอียงตัวมา
อืมอืม
มองพี่โบ๊ท
อืม
แล้วอยู่ดีหัวก็หมุนมามองเขา
ครับ
นั่นแหละเขาก็เลยวิ่ง
อา
ซึ่งน่าจะเป็นจังหวะเดียวกับที่ถามพี่โบ๊ทนั่นแหละ
ครับ
ว่า เกิดอะไรขึ้นทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พี่โบ๊ทแกก็บอกว่าเอ้ยมึงตาฝาดหรือเปล่ามึงกินเบียร์กินสุราอะไรเปล่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
ก็บอกไม่นะตอนมานี่คือไม่ได้ดื่มอะไรเลย
อืม
สติอยู่เต็มร้อยเลยคือเพราะว่าพี่คนนี้เหล้าไม่ดื่มแต่สูบบุหรี่
ครับ
อ่ะทีนี้เขาก็เพื่อนแกเข้าบ้านไปแล้วตัวพี่โบ๊ทเองก็เข้าบ้านกัน ทีนี้เข้าบ้านไปปุ๊บ แกก็อ่ะนอนแล้วเพราะว่ามันดึกแล้วครั้งแกบอกว่าน่าจะประมาณ
อืม
2:00 แล้วพี่ แกก็นอน อาบน้ำเข้านอนละ
ครับ
มีเสียงคนยืนเรียกหน้าบ้าน แล้วเรียกชื่อด้วยพี่เรียกชื่อพี่โบ๊ท
อืมอืม
ไอ้โบ๊ท มึงเอาของกูคืนมา
ครับ
เรียกอยู่อย่างเงี้ยพี่แจ๊คแบบไอ้โบ๊ทมึงเอาของกูคืนมาแล้วคือวันนั้นน่ะพี่โบ๊ทอ่ะอยู่บ้านคนเดียวพ่อกับแม่ไม่อยู่ไปต่างจังหวัด
อืม ครับ
แกก็เลยแบบแง้มผ้าม่านดู แกบอกสิ่งที่แกเห็นก็คือไอ้ตาลุงคนนั้นแหละมายืนอยู่หน้าบ้าน
อืม
แล้วก็เรียก ว่า ไอ้โบ๊ท
ครับ
เอาของกูคืนมา
เออ
อยู่อย่างเงี้ย แกก็ ไม่สนใจอะพี่คือคุมโปงนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่แกก็เริ่มกลัวละแกก็เริ่มสวดมนต์เริ่มอะไรละ
เออ เออเออ
ทีนี้หนักข้อขึ้นพี่ คือเสียงจากหน้าบ้าน มาดังอยู่ในโถงบ้านชั้นล่าง
ครับ ครับ
คือบ้านแกจะเป็น2ชั้น คือชั้นล่างเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้
อืม
เสียงมาดังอยู่โถงชั้น ทางล่างแล้วก็มีเสียงคนเดินขึ้นบันไดมาแล้วทีนี้เสียงลุงคนนั้นมายืนอยู่หน้าห้อง
ครับ
แล้วก็พูดแบบย้ำๆไงพี่บอกไอ้โบ๊ทเอาของกูคืนมา
เออเออ
แล้วก็มีประโยคสุดท้ายพูดมาว่า ถ้าพรุ่งนี้มึงไม่คืน
เออ
กูจะเอามึงไปอยู่ที่รถคันนั้น
ครับ
นั่นแหละพี่พอตอนเช้าปุ๊บแกก็เลยแบบเอาของทุกอย่างอะไปโยนใส่ไว้ในรถเลย
อืม อืมอืม
แล้วแกก็มาหาเพื่อนแก
มันก็ต้องคืนอ่ะอืม
โอ้ไม่คืนไม่ได้พี่แจ๊ค
ครับ เออเออ
นั่นแหละพี่ก็เลยแบบ มาหาเพื่อนแกเพื่อนแกก็จับไข้หัวโกนไปเลย
ครับ
ทีนี้แกก็เลยด้วยความที่ว่าพอเพื่อนแกเริ่มหายปุ๊บ 2-3 วันผ่านมาอะไรเงี้ยเพื่อนแกดีขึ้นแกก็เลยถามเพื่อนแกว่า จำลักษณะของไอ้ลุงคนที่เห็นคนนั้นได้ไหม
อืมอืม
แกก็เลยบอกว่า เพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าคือหัว ล้าน
อืม
ใส่เสื้อเป็นลายๆหน่อย
ครับ
ลักษณะเดียวกันเลยพี่ แล้วคือหลังจากนั้นน่ะ มันก็มีคนไปพยายามลักรถคันนี้ แล้วก็เจออีกเหมือนกันคือมีคนมาเล่าให้ฟังแต่อันนี้คือไม่ได้ขโมยแค่ของนะพี่คือใช้วิธีการว่าเอารถยกมายกเลย
อืม อืม ครับ
จะมาขโมย อ่าฮะแต่แกไปสืบข้อมูลมาจนได้เรื่องนะพี่คือแกไปสืบข้อมูลมาว่ารถ3คันนี้คือ
อืม
เจ้าของรถเสียชีวิต
ครับ
แล้วทางลูกเขาอะ ด้วยความที่ว่าพ่อเขาเป็นคนหวงของนะพี่
อ่าอ่า
เขาไม่ยอมให้ขายไม่ยอมให้ทำอะไรเลย แต่คือจอดทิ้งไว้ที่บ้านรถก็ไม่ได้ใช้พี่เพราะว่ามันเสียหายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือพ่อแกไม่ซ่อมไม่อะไรคือจอดทิ้ง
อ่า ครับ ครับ
แกก็เลยต้องลากเอามาวาง เรียงกันไว้ตรงนั้นนะพี่
อืม
เพื่อที่จะแบบว่าเอาออกมาจากบ้าน
ครับ
แต่ก็คือบ้านแกจะอยู่อีกซอยหนึ่งนะ
อืม
อันนี้คือเป็นที่ว่างๆที่แบบจอดได้เป็นริมแบบ ริมป่าอะไรเงี้ยแกเอารถมาวางไว้
ครับ ครับ
ครับผมแต่ปัจจุบันนี้รถ3คันนั้นก็ไม่อยู่แล้วพี่
อืม
แต่ผมจำได้ว่า3คันนี้ตอนเด็กอ่ะ ตอนนี้ผมยังเด็กๆอ่ะผมเคยเจอ
อืม อืมอืม
เพราะว่า พี่คนนี้เขาจะอยู่แถวบ้านเก่าผม
ครับ
และในซอยนั้นอ่ะคือ มันเข้าไปค่อนข้างลึกเหมือนกัน คือตอนแรกอะผมก็ไม่รู้หรอกว่ารถคันไหนอะไรเงี้ยจนแกเล่าให้ฟังแกเล่ามาเรื่อยแกบอกว่า
ครับ
รถมันอยู่ในซอยนี้นี่นี่นี่ผมก็เลยบอก ไอ้3คันนี้หรือเปล่า
อืมอืมอืม
ก็เลยจุดใต้ตามตอว่าตอนเด็กๆอะผมเคยขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกับเพื่อนเข้าไปแล้วเจอ
อ่ายังไงอ่ะ
ก็คือมันเป็นรถยุโรป
อ่า
ทั้ง 3คันเลยพี่
ไม่ต้อง ไม่ต้องระบุยี่ห้อนะ
ไม่บอกยี่ห้อ
อ่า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 
แต่คือเป็นรถยุโรป3คันแต่เป็นรถแบบค่อนข้างคลาสสิกอะ
ครับ
แต่มันก็ไม่มีใครเล่นหรอกพี่ก็คือเพราะว่าอะไรมันหายากอะไรมันเก่า
ครับ
นั่นแหละ แล้วก็ หลังจากนั้นมาคือแกก็ไม่ทำอะไรอย่างนี้เลยพี่คือเลิกไปเลย
อืม อืม
เพราะว่าแกก็กลัวแล้วก็จากนั้นคือกลายเป็นว่าแกเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนมีเซนส์ไปเลยพี่
ครับ
แกจะเห็นแกจะเจออะไรเรื่องพวกนี้แต่ว่า แกก็ไม่ทักไม่คือไม่หาคือแบบ
อ่า อ่า
เฉยๆไปเลยแต่คือเหมือนเคสเนี้ยทำให้แกเปิด เรื่องเห็นพวกสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเงี้ย
ครับ
ครับผมเรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
เฮ้ยคุณผมถามหน่อยสิคุณจ๊อบว่ารถซากรถอย่างเช่นที่พี่โบ๊ทเนี่ย
ครับผม
คนเนี้ยเขาไปหยิบ
ครับ
ไปแกะไปนู่นไปนู่นไปนี่มั่นมาอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆเอาจริงๆนะ
อือหือ ครับ
มีเจ้าของป่ะ
จริงๆอ่ะรถพวกนี้พี่มันมีหลายสาเหตุ
อ่า
บางทีเจ้าของก็เอามาจอดทิ้งรอซ่อม
อ่า
บางทีก็เป็นแบบว่าเจ้าของรถเสียชีวิต
อ่า
แล้วก็คือเหมือนกับลูกหลานไม่ได้สนใจอะไรก็คือลากเอามาวางไว้ก่อน
อืม อืม อ่า
แล้วก็บางคนก็คือเหมือนกับจอดไว้หน้าบ้านแล้วก็คือตัวเองก็ย้ายบ้านไปอะไรเงี้ยแล้วก็รถก็ไม่ได้มาสนใจ
อ่า อ่า
แล้วบางคันรถก็เครื่องพังมีปัญหาคือมันหลายอย่างอ่ะพี่แจ็คแต่ส่วนมากเราจะเห็นว่ารถพวกนี้บางทีเขาก็จะลากเอามาจอดทิ้งเอามารอไว้ก่อน
อืม อืม แต่ส่วน
เหมือนที่เราเห็นกันนั่นแหละพี่
แต่ส่วนมากก็จะมีเจ้าของถูกไหมหมายถึงว่าเจ้าของในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของสถานที่ ที่รถเนี่ยไปจอดอยู่
ประมาณนั้นครับแล้วก็
อืม
คือส่วนใหญ่ที่แกเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะเป็นรถที่จอดตามในซอยที่แบบว่า
อืม อืม ครับ
เขามีรถจอดเรียงกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับหรือบางทีเป็นอู่เก่า
อ่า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  อ่า
ที่แบบว่าเป็นอู่เก่าแล้วซากรถคือเหมือนประมาณว่าบางคนเอารถมาซ่อมแล้วก็ไม่มาเอา
ครับ
จอดทิ้ง
อืม
แกก็จะแบบว่า พอเห็นว่าจอดแล้วจอดนานแล้วไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะไปแกะๆแงะๆเพราะว่าอย่างที่รู้กันที่พวกชิ้นส่วนบางชิ้นมันก็แกะง่าย
อืมอืม อืม ครับ
แล้วก็เอาไปขายตามสมัยก่อนก็อะไรนะเข้าคลองหลอด
อ่าถูกต้องตลาดมืด
ตลาดนัดกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเอาไปตั้งแบแผงเลยพี่เพราะสมัยก่อนมันไม่มีพวกสื่อโซเชียลที่ให้ลงขายไง
อืม อ่าคืออย่างเงี้ยผมกำลังที่ผมถามเนี่ยไม่ใช่อะไรคือถามว่าอย่างเงี้ยผมไม่เรียกว่าขโมยแล้วกันมันดูแบบรุนแรงไปอันนี้เขาขายจิ๊กป่ะจิ๊ก
ก็คือเหมือนกับว่า จิ๊กใช่คือผมใช้คำว่ามันเหมือนแบบมือไวอ่ะมือบอล
ใช่ไหม จิกเออ เออ เออ
คือจุดเริ่มต้นมาจากความมือบอลนะพี่ก็คือแกไปยืนแค่แกะแล้วมันหลุดไง
ครับ อืมอืมอืม
แกก็บอกอ้าวเฮ้ยมันหลุดง่ายดีเว้ยอะไรเงี้ยแล้วแกก็บอกว่ามันก็เลยทีนี้แกก็เลยเริ่มรู้วิธีว่ามันต้องแกะยังไงอะไรประมาณนั้นแต่
อืม ก็เป็นประสบการณ์ของเขาแหละที่เนี่ยพอมันจิกมากๆมันไม่ถูกต้องอ่ะ
ใช่
มันก็ต้อง
ใช่พี่
เจอ บทเรียนเออเจอบทเรียนอะไรบ้าง
เจออะไรบ้างอ่ะ แล้วคืออย่างที่ผมบอกพี่แจ๊คไงรถบางคันเจ้าของเขาเสียไปแล้ว
นะฮะ ครับ ครับ
คือรถบางคนอ่ะ
อืม
อันนี้ที่ผมเคยเจอคือเจ้าของเสียไปบางคนไม่ญาติไม่รู้นะพี่ว่ามีรถ
อืม ครับ
พอแกเสียเพอ อย่างเคสมีเคสหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาคือ
อ่า
ลุงแกเสียชีวิต
อ่า
แล้วคือมีรถ
อ่า
แต่เอารถมาจอดไว้ก็คือเป็นที่คอนโดเก่าที่ผมเคยอยู่อ่ะ
ครับ
ที่ตรงนนทบุรีอ่ะเราไม่บอกชื่อ
อ่า อ่า
แล้วคือแกก็จอดรถคันนั้นอะไว้แต่แกมาเสียชีวิตอยู่
ครับ อืม
หลายปีมากที่แกกว่าญาติแกจะมาเจอรถอ่ะ
จริงๆแล้วมันจะมีเรื่องเล่าลักษณะแบบนี้แหละที่มันเกี่ยวข้องกับพวกซากรถอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มี ใช่แต่ว่า รถคันนั้นคือก็ไม่มีใครเจออะไรนะเพียงแต่ว่าเหมือนกับ
อืม ครับ
แกเสียไปแล้วปุ๊บรถก็มาจอดทิ้งไว้ตรงนั้นอะจนแบบโอ้ยกว่าลูกแกจะเจอว่าเอ้ยมีรถ
อืม ครับครับ
อะไรเงี้ยคือเขาเหมือนไปเช็คว่ามีมรดกอะไรบ้างเงี้ยแล้วมันขึ้นว่า มันมีแกครอบครองรถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้อยู่
อืมอืมอืม
ก็เลยมาย้ายมาหาแบบต้นตอว่าอ่ะแกมาพักอยู่ที่นี่แกมีห้องที่นี่นะ
ครับ
ก็มาหาดูว่ารถอยู่ที่นี่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแล้วก็
อ่า อ่า
อีกคันนึงแต่คันนี้ก็คือถูกยกไปที่สน.แล้ว
ครับ
ตั้งแต่ผมเข้าไปอยู่ 7-8 ปีผมก็เห็นคันนี้แล้ว
อืม
คือมีคนบอกนะว่าเจ้าของมีเจ้าของอยู่เชียงใหม่
อืม
แต่ไม่มาเอารถ
ครับ
จากรถที่จอดปกติอะพี่จนคนนั้นจะเอาแบตเตอรี่ไปอีกคนนึงเอาอะไหล่ไป
อืมอืม
วัยรุ่นมาแงะประตูเปิดประตูสุดท้ายคือกลุ่มวัยรุ่นมานั่งกินเหล้ากินเบียร์กันบนหลังคารถ
ครับ
ทุบกระจกทั้งคันเอาสีมาพ่นคือกลายเป็นซากรถเลย
อ่าอ่า
ก็มีเคสแบบนี้พี่คือเหมือนกับบางคนเขาก็ไม่สนใจอ่ะเขาปล่อยทิ้ง
ครับ อ่า นะแต่อย่าลืมว่า
นั่นแหละพี่มันก็เลย
ของทุกชิ้นมันมีเจ้าของอ่ะพูดกันตรงๆอ่ามันมีเจ้าของมีเจ้าของ
ใช่พี่มันมีเจ้าของบางทีเจ้าของเขาไม่ใช่ว่าไม่สนใจแต่คือเขาก็ไม่ขาย
ครับ อืม ครับ
คือเขาเหมือนเขาตีเฉยอ่ะ
อืม
นั่นแหละพี่แจ็คมันก็เลยแบบประมาณนั้นพี่
ครับผมอ่ะถือว่าเป็นการไปจิกเข้ามาแล้วกัน นะก็จะต้องมีบทเรียนครับครับ
แต่ก็อย่าเอาเยี่ยงอย่าง
อืมถูกต้อง
ใช้คำว่าอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเพราะว่าเดี๋ยวนี้กล้องอะไรมันก็เยอะแล้วพี่
ครับ
หูไวตาไวไปหมด
เออจิกก็ขโมยแหละนะ โอเค
จริงๆมันก็คือคำเดียวกันแหละพี่
โอเค ครับผม ได้ครับคุณจ๊อบนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะของ
ครับผมเดี๋ยวฝากเรื่อง
ซาก ครับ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 ผม
จะฝากเรื่องมานิดนึงเดี๋ยวผมขอเรียบเรียงก่อนก็คือเรื่องนี้เป็นของแฟนกับน้องแฟนไปเจอแต่เจอตั้งแต่เด็กแหละก็คือ
ครับ ครับ ฮะ อืม อืม
เป็นเรื่องของกระสือพี่
ครับครับ
แบบว่าที่แบบว่าอธิบายลักษณะชัดเจนเลยว่ามันเป็นยังไง
อ่า อ่าอ่า
นี่ผมก็กำลังถามแฟนผมอยู่แล้วก็เดี๋ยวเรียบเรียงมาเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังครับ
ได้ ได้ ได้ครับถ้าเรียบเรียงได้อะไรยังไงก็ติดต่อมาที่ทีมงานนะ
ได้ครับพี่แจ็ค
โอเคได้ครับคุณจ๊อบขอบคุณมากๆเลยนะ
ยินดีครับพี่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะพี่แจ็คนะ
ครับผม เช่นกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ